สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่จะมาเล่นอลิซชุดว่ายน้ำนะ หรือมีชื่อไทยว่าอลิซชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับผม skill ของมันนะ เมื่อทอยได้ต่อเนื่อง 3 ครั้งโอกาสเดินทางรอบโลก 83% หรือทอยเบิ้ล 3 ครั้งก็จะมีโอกาสไปเที่ยวรอบโลก 83% นั่นเองนะครับผม อีก skill หนึ่งนะครับ หลังเดินทางรอบโลกโอกาส 35 เปอร์ทอยลูกเต๋า ก็ แท็กซี่นั่นเองนะครับผม แท็กซี่ 35 เปอร์นะ เซตที่ผมจะเล่นก็ หมวกของนักแข่งไล่ล่านะ ปืนหมัดพิฆาต หมีแชมเปี้ยน แล้วก็เครื่องขยายแรงโน้มถ่วงนะครับผม วันนี้ถ้าอลิซชุดว่ายน้ำเล่นชนะ เราจะแจกกล้วยเขานะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นนั้น เราต้องปลอมตัวก่อน เปลี่ยนชื่อก่อนนะ โต ไป ไม่ ขี้ ตู อ่ะโอเค ได้ไหม ตกลง เปลี่ยนชื่อแล้ว โตไปไม่ขี้ตู่นะ ต่อไปก็มาตั้งค่าไม่แสดงรูปนะ อ่ะ ตกลงแล้วเรียบร้อย มาเปลี่ยนตัดด้วย เดี๋ยวจะไม่เนียนนะ เปลี่ยนว่าอะไรดี พี่ โนไม่ ได้ เล่น โอเค เนี่ยเราปลอมตัวได้เนียนแล้ว ไปเราเอาไปเล่นกัน แชมเปี้ยนลีกวันนี้เป็นด่านแท็กซี่สุดซิ่งนะ เริ่ม เราจะได้แจกเขาไหมนะวันนี้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอกับ ซึงหงอคงนะครับผม
ได้เล่นเป็นคนที่
อัพเต็มหรือยังเนี่ย เต็มแล้ว
ใหม่
ดูซิว่าเราจะสู้กับ ซึงหงอคงได้ไหม
ตาฉันแล้ว
เรา ถือว่าทอยได้สวยงาม
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลได้ไหม เบิ้ลนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ารีบไปขึ้นแท็กซี่ โอ้โหเราติดแท็กซี่นะ นั่นไง พวกพาเราไปทัวร์แล้ว
ไปกันเลย ไปกันเถอะ
ค่าพันทาง2 เท่า
สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การป้องกันไหม
เฮ้ย 97M เลยเหรอใช้
ตาฉันแล้ว
โอ้หลาย
12สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว12ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเราจะทอย11นะ ให้มันเตะหรือ9ก็ได้ ดูซิว่าหมัดเราจะผลักไหม ผลักไหมหมัดเราไม่ผลักนะ นี่นะหมัดตัวนี้เมื่อทอยผ่านฝ่ายตรงข้าม มันมีโอกาสที่จะผลักหน้าหลัง3ช่องนะ
6
รอดไปซิงอคง
ไปกันเลย
เขาน่าจะเน้นจบนะ ขึ้นแท็กซี่อ่ะ
ปีนปรีน ตาฉันแล้วที่เป้าหมาย
เดี๋ยวเรา
ไปกันเลย
จบบิ๊กดีไหม ไปในแถวอีกแล้ว โอ้โห แบนก็มานะ
สร้างแลนด์มาร์ค 7
อันแน่ หลายอ่ะซึ่งหอคง ไปในแถวอีก
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะ เราจะทำไงจะ ฆ่าเขาได้เนี่ย
สุดท้ายนั่งรถแท็กซี่กลับ
หลุมดำเขายังออกเลยนะ
ตาฉันแล้ว8เสี่ยงดวง
แผ่นดินไหว
ตาฉันแล้ว8ตาฉันแล้ว
เราถอยเบิ้ลไม่ได้นะถ้าเบิ้ลเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวรอบโลกใช่ปะเขาวางหลุมดำไว้ที่นั่นอ่ะ
9เสี่ยงดวงสร้างแลนด์มาร์ค
การแข่งรถเสีย อย่างน้อยก็ถ่วงเวลาเขาไว้ก่อน อ้าว <laughs> โดนลบไหมเนี่ย
ไปกันเลย
โอ้ไม่โดนลบนะ skill ไปในแถวเขาออกนะก็เลย
เกือบชนะแล้วเชียว
ชนะเราไป รอดไปนะสิงห์คงกับโดนแจกกล้วยไปแล้ว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นตัวให้เล่นเป็นคนที่สอง
เจอกับหงอคงอีกแล้ว เฮ้ยช่วงนี้มันระบาดแล้วไงเนี่ย
ชนะด้วยกัน
สิงหอคง โอ้โห ใส่เป็นถ้วยมาด้วย น่าจะสายจบไวแน่เลยเนี่ย
Double 4
ไม่ใช่สายจบไวดิสายจบไอ้แท็กซี่อะครับ
3ปีนปีน ไปกันเถอะ
วิ่งไหมเนี่ยแบนวิ่งไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ถอยต่อ เฮ้ย เอาถอยวืดนะ
ตาฉันแล้ว Double 4ใช้การป้องกันไหมไม่นะ ยึดพื้นที่ ตาฉันแล้ว
เดี๋ยว ต้องถอย3 5ก็ได้
11
ออก11เลย
เรียกแท็กซี่กันไหมไปกันเถอะ เลือกพื้นที่เป้าหมายไปกันเถอะ
เรามาวางไว้ตรงนี้ เฮ้ยไปในแถวอีกแล้ว
เจ๋งอะ
ยกเว้นค่าบันทาง
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อ เฮ้ย ผ่านไป4รอบอย่างไว
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค11
อาลิสเรา
5
ไปแถว skill แทมเขาออกนะแพ้เลย โอ้ช่วงนี้สิงหอคงระบาด
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
เรามาเปลี่ยนเซตหน่อยครับผมเราจะจัดสายล้มไปเลยนะโดยจะใส่หมวกนินจาไป ธงเลสซิ่งนะแล้วก็ปืนตำรวจนะแล้วก็เครื่องขยายแรงโน้มถ่วง เราจะไปเตะเขาไม่ได้เตะเลย2เกมที่ผ่านมา ทีนี้เราไปสายดักเลยดีกว่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอกับเวล่านะ
คนที่สอง กฎการชนะใหม่
เวล่าที่ตุกปุกด้วยเอ้ยจะรอดไหมเนี่ย
12
โอ้แปนวิ่งด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ 7
อ๋อ
ตาฉันแล้ว
10ได้ไหม ใจเย็นนะอลิส
10ตาฉันแล้ว5เรียกแท็กซี่กันไหม
เราต้องฆ่าให้ตายในเทิร์นของเรานะอ้าว
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
ธงไม่มานะครับผม
ไปกันเถอะ
แปนเขาแน่นอนจริงๆเลย
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ
ถอยต่อ
10เย้ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
เฮ้ยแปนวิ่งอีกแล้ว
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ซื้อต่อแล้วด้วยโอ้โห เยี่ยมจุงเบย
12ตาฉันแล้ว10
เราทอย
เรียกแท็กซี่กันไหม
ไม่วนด้วยนะ
ไปกันเถอะ
ธงมึงมาเลยตอนนี้
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
มาตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
นินจาแสดงผลนะ เราไม่ไปแล้วกัน
12
ไปข้างหน้า
ปีนปีน ไปกันเถอะ
เขาไม่สร้างเมืองคู่นะ
ตาฉันแล้ว
ได้อยู่12
12ใช้การ์ดป้องกันไหมไม่นะ ยึดพื้นที่
เราไม่มีหลุมดำมาด้วยนะ
ตาฉันแล้ว
6 6สวยงาม เราจะไปดักเขาดีไหมเนี่ย
เรียกแท็กซี่กันไหม
ธงมานะ
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
ถ้าเกิด เขาได้กู้มานี่เราจะอันตรายนะ อ่ะวัดกัน เอ้ยหมวกนินจาแสดงผล หนีแล้วท่านหมวกนินจาแสดงผล
10
เอาถอยวืดไปแล้ว
ตาฉันแล้ว10
เดี๋ยวเราขึ้นแท็กซี่อย่างเดียวเลย
เรียกแท็กซี่กันไหม เลือกพื้นที่เป้าหมาย
ธงไม่มานะ
จะไปที่ไหนสนามบิน เลี้ยวขวา
จุดสตาร์ทลูก โลกังปีไม่ไป
เลี้ยวขวา
บอลลูน
บอลลูน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา
เลี้ยวซ้าย
สวยงาม
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
เดี๋ยวเรามาเอ้ยโอ้กดผิด
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ถ้าเรามาจุดสตาร์ทเราก็นี่แล้ว เราก็จบไปแล้ว
12
โคตรเซ่อเลยนะ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ 12
ดักไว้ก่อนดักไว้ก่อน
ยอด 10 เจ๋งแล้ว
เราต้องเบิ้ล12นะ อ้าวออกเบิ้ล4เฉยเลย
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ไม่ใช่
ไม่นะแล้ว
ซื้อ11ลูกสวยงาม
เรียกแท็กซี่กันไหม ไปกันเลย
เดี๋ยวเราต้องแจกใช่ป่ะโอ้
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
โหไม่อยากทำงี้เลยนะเนี่ย
ปีนปีน
โอเคนะผมไว้อลิสของเรา ก็ได้แจกนะครับ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้แหละ ถ้าล่วงเกินใครไปก็ขออภัยด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย